จะแนะนำตัวว่าผมเนี่ยก็คือเป็นลูกชาวสวนเหมือนกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่แล้วคุณปู่เนี่ยก็คือทำสวนมาตลอด คุณพ่อนี่ก็เป็นชาวสวนทุเรียนเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ตลิ่งชัน ได้โยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่บ้านของคุณแม่ ซึ่งอยู่ในคลองบางปะทุน คลองบางปะทุนเนี่ยมันเป็นคลองเล็ก ๆ ที่เชื่อมต่อระหว่างคลองสนามชัย มาจนถึงคลองภาษีเจริญ อยู่แขวงบางขุนเทียนนะครับ ชุมชนดั้งเดิมก็จะเรียกกันว่าเป็นย่านบางขุนเทียน ซึ่งก็จะมีผลไม้ที่ที่ขึ้นชื่อเด่นๆเลยก็คือจะมีลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่บางขุนเทียน ซึ่งว่าคิดว่าใครๆก็น่าจะจะเคยได้ยินกันนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็จะมีส้มบางมด ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังเหลือเป็นบางสวน แล้วก็เริ่มฟื้นฟูกลับมาปลูกใหม่ แต่ว่าด้วยสภาพแวดล้อมก็อาจจะไม่ได้ผลผลิตที่ดีนักอะไรอย่างเงี้ยครับ ภาพที่เห็นนี่ก็คือเป็นบริเวณสวนที่ยังเหลืออยู่ณปัจจุบันตั้งแต่วันที่ถนนกัลปพฤกษ์เนี่ยผ่านเข้ามาเป็นเวลาประมาณ สิบ ปีได้แล้วครับ นี่ก็เป็นสวนมะพร้าวมรดกของผมที่ได้รับจากสืบทอดจากคุณพ่อคุณแม่มาก็คือมีประมาณสักสี่ไร่ได้ก็ครึ่งหนึ่งอะครับจะเป็นสวนผสมก็คือจะเป็นมีทั้งลิ้นจี่มีทั้งมังคุดทั้งมะพร้าวมะกรูดมะนาวก็คือรวมกันดินที่มันเคยเป็นร่องอะครับมันก็จะค่อยๆจมลงจนเหลือเป็นท้องน้ำตัวร่องเนี่ยมันก็จะกว้างๆประมาณสักสอง สองถึงสาม เมตร ก็จะเหลือเป็นแบบเหมือนเหมือนเป็นภูเขาเป็นแหลมๆอะไรเงี้ยครับแล้วดินก็จะไม่มีเนื้อดินนะครับปลูกอะไรก็ไม่ได้ แต่ของผมเนี่ยคุณพ่อเขาใช้วิธีการแบบลอกเลนขึ้นมาใช่ไหมฮะตอนหลังคุณพ่อผมก็ใช้เทคนิคถมมาร่องเว้นร่อง ก็คือมันจะเป็นหลังร่องแล้วก็เป็นท้องร่องเป็นหลังร่องเขาก็เอาพวกเศษไม้เศษต้นไม้เศษอะไรเงี้ยมาค่อยถม เพื่อให้ร่องมันติดกันเป็นร่องเดียวอะครับแล้วก็เว้นเว้นเพราะว่า เขาป้องกันไม่ให้ท้องร่องมันจมอะครับเนี่ยฮะอันนี้คือบรรยากาศที่สวนผมอะครับเหนือขึ้นมาก็จะเป็นสวนมะพร้าวอย่างวิธีการเก็บผลผลิตเนี่ยก็ยังใช้วิธีการแบบเดิมก็คือยังใช้คนปีนขึ้นไปต้นมะพร้าวอันนี้คือความหลากหลายที่สวนก็คือมีมังคุดนี่ก็จะออกดอกช่วงปลายปีเก็บผลผลิตก็ประมาณพฤษภามิถุนาครับอันนี้คือชมพู่อันนี้คือมะพร้าวก็ก็ยังใช้เรือใช้คลองอยู่วิถีชีวิตก็น่าจะคล้ายๆกับทางย่านนี้ที่ยังใช้คลองอยู่แต่ว่าแถวนี้รู้สึกก็จะมีถนนแล้ว ก็จะทันสมัยกับผมครับอันนี้คือมะปราง อันนี้คือลูกธรรมเลียง มันเป็นต้นไม้ที่แบบขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้วตามสวนนะครับมะพร้าวน้ำหอมครับอันนี้คือดอกลิ้นจี่ครับน่าจะเป็นสัก สองสาม ปีที่แล้วแล้วครับอุณหภูมิต้องประมาณสัก สิบห้าสิบหก อยู่ประมาณสัก ยี่สิบ วันนะครับถึงจะได้เห็นนะอันนี้เป็นพันธุ์บางขุนเทียนครับเป็นพันธุ์เขาเรียกใบยาวใช่ไหมครับรู้สึกจะปลูกตั้งแต่ปี ศูนย์เจ็ดนะครับเห็นคุณแม่บอก สิ่งหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะเก็บสวนนี้ไว้เมื่อราวๆสักปีที่แล้วเด็กๆแถวบ้านเขาก็ช้อนกัน ปรากฏว่ามันมีอยู่จริงๆอะครับเป็นประกัดเนี่ยฮะอันนี้คือเป็นประกาศซึ่งผมไม่แน่ใจว่าแถวนี้ยังมีอยู่เปล่าตามท้องร่องตามสวนอะไรเงี้ยครับถือว่ายังสมบูรณ์อยู่มากถ้ามีประกาศพวกนี้ครับมันก็วัดคุณภาพของน้ำได้ระดับหนึ่งครับแล้วก็นี่อันนี้คือปลาดุกอุยที่สวนผมยังพอมีอยู่แล้วก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผมเห็นว่ามันถูกแทนที่ด้วยปลาดุกรัสเซียแล้วครับปลาดุกอุยจะเป็นปลาที่มีขนาดไม่ใหญ่ครับปลาดุกรัสเซียเขาถือว่าเป็นเอเลี่ยนอย่างหนึ่งเลยเพราะมันกินทุกอย่างที่ขวางหน้าครับปลาสลิดซึ่งดักในสวนเอามาตากเค็มอันนี้ก็ปลาช่อนที่ยังก็ยังมีขนาดใหญ่อยู่ปัจจุบันนี้ก็คือเหลือตัวประมาณเล็กๆแล้วครับปลาขนาดใหญ่ค่อนข้างน้อยซึ่งสมัยก่อนความอุดมสมบูรณ์นะครับมันบ่งบอกได้ว่าน้ำดีแล้วก็ระบบนิเวศดีครับนี่คือดอกผักตบตะกแตนอันนี้เขาเรียกมะหวดนี่นกหายากครับเขาเรียกนกกระลังหัวงอกมีลิงแสมมาด้วยนะครับคาดว่าน่าจะมาจากเทียนทะเลรู้สึกจะเป็นนกคูหงอนรังนกกินปลี ทำรังอยู่ข้างบ้านอันนี้นะครับสิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้ผมมีความรู้สึกว่ามันต้องทำต่อครับสืบทอดมันก็มีหลายๆอย่างครับที่มีผลกระทบต่อการทำสวนคือในมุมของผมนะครับที่แบบว่าพอมันมีปัญหาเนี่ยเราผมจะมีความรู้สึกว่าผมเองก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสวนมากเท่ากับคนรุ่นเก่าๆแต่ว่าก็จะมีปัญหาน้ำท่วมเวลาฝนตกหนักปัจจุบันนี้อย่างที่คุณทรงบอกว่ามันมีการทำประตูน้ำน้ำจะถ่ายเทเร็วบ้างช้าบ้างเราต้องการให้น้ำถ่ายเทเร็วก็กลับช้าแต่บางจังหวะที่เราต้องการน้ำเขาก็สูบออกจนแห้งทำให้คูลำประโดงท้องร่องเนี่ยตื้นจนแบบเหลือน้ำน้อยมากทุกวันนี้ชาวสวนอย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคือเราจะมีท่อระบายน้ำอยู่ใต้คันเราก็มีหน้าที่แค่ปิดกับเปิดปัจจุบันนี้ก็คือต้องซื้อน้ำมันเติมในเครื่องแล้วก็สูบครับน้ำเสียจากโรงงานน้ำเสียจากท่อระบายน้ำนี่นะครับคือปัญหาที่เจอ